จดหมายเหตุกรุงศรี
บ้านผารังหมี คือ Hidden Gems หรือที่เที่ยวเร้นลับ อันเปี่ยมเสน่ห์ความเป็นธรรมชาติ ในอำเภอเนินมะปราง พิษณุโลกครับ บ้านผารังหมีเป็นชุมชนน่าเที่ยวที่ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูนน้อยใหญ่ สลับซับซ้อนไปมา การเที่ยวชมหมู่บ้านจะใช้รถรางแล่นไปตามฐานต่างๆ โดยมีคุณลุงคุณป้าในหมู่บ้านเป็นไกด์ให้ความรู้ไปตลอดเส้นทาง ภายในชุมชนยังมีการทอเสื่อ การทอผ้า การทำไม้กวาด ให้เราแวะชมได้รอบหมู่บ้าน บ้านผารังหมียังมีถ้ำผารังหมีเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชรมณี กับจุดเช็คอินต่างๆ ตามคำแนะนำของไกด์ประจำหมู่บ้าน พาชมผ้าทออันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านผารังหมีในตอนหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย